ผู้ถึงพร้อมด้วยหิริโอตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเหล่าไหนเล่า ที่จะทำพวกเราให้เป็นสมณะ ที่จะทำพวกเราให้เป็นพราหมณ์ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอต้องสำเนียกตนให้ได้อย่างนี้ว่า เราจักเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงสำเนียกอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้คงเกิดมีแก่พวกเธอ คือจะพากันถึงความนอนใจเสียเพียงเท่านั้นว่า พวกเราถึงพร้อมด้วยหิริและโอตตัปปะ พอแล้วด้วยคุณเพียงเท่านี้ พวกเราได้ตามถึงผลแห่งสมณปฏิบัติแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกมิได้มี ภิกษุทั้งหลาย เราจักบอกแก่พวกเธอ เราจักเตือนพวกเธอให้รู้ เมื่อพวกเธอต้องการความเป็นสมณะ ก็อย่าทำผลของความเป็นสมณะให้เสื่อมไป เพราะว่ากิจที่พวกเธอจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกยังมีอยู่